ว้าวว้าวดีใจกันทั่วหน้าเลยใช่ไหมคะ พี่น้องไทยในญี่ปุ่นทุกท่านได้รับกันคนละ100,000 เยน เอ๊ะแล้วเราจะกรอกขอรับเงินแสนได้ยังไง วันนี้เราจะกรอกไปพร้อมๆกันค่ะ กรอกให้เป็นเห็นเงินแสน
เอ๊ะอะไรยังไงสำหรับเพื่อนๆพี่น้องไทยในญี่ปุ่นทุกท่านที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วเขารับเงินแสนกันยังไงยังงงๆกันอยู่นะคะก็สามารถกดไปฟังกันก่อนได้ที่เบอร์โทร 0570300104 แล้วกดโทรออกค่ะพอได้ยินเสียงตอบรับแล้วก็กดเบอร์ภายใน 19 เราจะทราบรายละเอียดทุกอย่างว่าเอ๊ะแล้วพวกเราเป็นต่างชาติแล้วจะรับเงินแสนกันยังไงไปติดตามฟังกันได้เลยจ้า วิธีขอรับเงินแสนเยนทำได้ 2 วิธีค่ะ วิธีแรกขอรับผ่านทางอินเทอร์เน็ตสำหรับท่านที่มีบัตรไม้นามบะที่เป็นบัตรแข็งสามารถทำผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยค่ะในวิธีนี้ และวิธีที่ 2 ขอรับเอกสารที่บ้านแล้วกรอกส่งกลับทางไปรษณีย์โดยที่แนบหลักฐานพร้อมกับส่งทางไปรษณีย์ไปด้วย วิธีนี้ตอนนี้เรายังไม่ต้องทำอะไร รอรับเอกสารที่บ้านอย่างเดียวเลยค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของเอกสาร 2 แผ่นที่จะส่งไปให้ทางไปรษณีย์โดยกระทรวงกิจการภายในของญี่ปุ่นได้ยกตัวอย่างให้ในวิธีการกรอกไว้ในเว็บไซต์โดยพวกเราจะได้เอกสาร 2 แผ่นนี้ทางไปรษณีย์ โดยแผ่นแรกจะสำหรับในการกรอกข้อมูลต่างๆ และแผ่นที่ 2 จะเป็นการแนบหลักฐานต่างๆ เพื่อยืนยันในการขอรับเงินแสนเยน เรามาดูวิธีการกรอกแบบฟอร์มไปด้วยกันทีละขั้นตอนกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้พวกเรากรอกที่ ตรงนี้นะคะจะเป็นชื่ออำเภอหรือเขตที่เราอาศัยอยู่ สามารถกรอกตรงนี้ได้เลย ต่อไปค่ะ ปีคศนะคะ ปีนี้ก็ 2020 แล้วต่อด้วยเดือนค่ะ เดือน 5 หรือพฤษภาก็จะเป็นเดือน 5 และวันที่ที่เรากรอกต่อไป กรอกชื่อนามสกุลให้ตรงตามกับใบไซริวคาร์ดของเรานะคะ ตรงนี้ต่อด้วยคำอ่านฟุริกานะและต่อด้วยที่อยู่ค่ะ ที่อยู่บ้านเลขที่นะคะ แล้วก็ชื่อแมนชั่นที่เราอาศัยอยู่ ถ้าท่านที่อาศัยอยู่ในแมนชั่นและเบอร์ห้องที่เราอาศัย พร้อมกับตราประทับชื่อของเรานะคะ ใครที่นึกไม่ออกว่าตราประทับอะไรก็คือให้จำไว้ตราประทับที่เราใช้ในการติดต่อราชการ หรือที่เราใช้ในการเปิดสมุดบัญชีธนาคารตรงนั้น ต่อมาค่ะ ใส่เบอร์โทร อย่างเช่น อันนี้สมมุติว่าเป็นเบอร์มือถือก็ใส่ตาม3ตัวแรกตรงนี้ แล้วต่อด้วย4ตัวและอีก4ตัวตรงนี้นะคะ และ หากจำเป็นจริงๆ ใครที่ไม่มีสมุดบัญชี และต้องไปติดต่อที่อำเภอ และไม่สามารถที่จะไปได้ด้วยตนเอง เราสามารถที่จะมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปทำแทนได้ แต่จำเป็นจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองอยากให้ทุกท่านทำด้วยตนเองนะคะ อันนี้ในกรณีที่ต้องรับมอบอำนาจ ก็คือให้ผู้รับมอบอำนาจทำแทนให้กรอกชื่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อคำอ่านตรงนี้ด้วยด้านบน กรอกถึงความสัมพันธ์ว่าเป็นอะไรกันนะคะ ต่อด้วยที่อยู่ของผู้รับมอบอำนาจ ช่องนี้ค่ะ และอันนี้ชื่อเราที่เป็นเจ้าบ้านหรือชื่อเจ้าบ้านนะคะ พร้อมตาประทับชื่อ ช่องต่อไป คือช่องนี้ เขาให้เช็คถูกนะคะ เช็คถูกตรงนี้เพื่อที่แจ้งให้เราทราบว่าเราได้แนบหลักฐานติดไว้ในแผ่นที่2ที่เขาแนบมาแล้ว ตรงนี้ให้เช็คอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูช่วงต่อไปเลยค่ะ วิธีการกรอกส่วนตรงกลางของแบบฟอร์ม เริ่มจากบรรทัดแรกเลย เราใส่เนื้อหาของเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ ดูจากช่องแรก ช่องแรกให้ใส่นามสกุล ชื่อ ต่อด้วยช่องที่2 ปีที่เกิด เดือนที่เกิด และวันที่ ช่องที่3 มาดูกัน ช่องที่3 เขาให้ใส่อะไร ก็คือความเกี่ยวข้อง บรรทัดแรกให้เราใส่ว่าเจ้าบ้าน ให้ใส่ชื่อเจ้าบ้านก่อนบรรทัดแรก และที่สำคัญที่สุดคือช่องที่4ค่ะ ช่องที่4นี้สำหรับท่านที่ต้องการขอรับเงินแสนเยน ให้เช็คแจ้งความต้องการขอรับเงินแสนเยนได้ตรงช่องที่4 แต่สำหรับท่านที่ไม่ต้องการขอรับเงินให้กรอกช่องที่5ตรงนี้ค่ะ มาถึงวิธีการกรอกส่วนด้านล่างกันแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการกรอกมาดูเลยเริ่มต้นจากช่องนี้กันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่าอะไร ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าเรามีสมุดบัญชีธนาคารให้เราเช็คช่องนี้ว่าเรามีสมุดบัญชีธนาคารแต่ถ้าท่านไหนไม่มีสมุดบัญชีธนาคาร เราสามารถเช็คช่องนี้ได้เลยค่ะ บอกว่าไม่มีสมุดบัญชีธนาคาร เราสามารถที่จะกรอกแบบฟอร์มฉบับนี้พร้อมกับหลักฐานแล้วเอาไปยื่นที่หน้าเคาน์เตอร์ให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลย โดยที่ไม่ต้องส่งทางไปรษณีย์ถ้าเป็นสำหรับท่านที่ไม่มีสมุดบัญชีธนาคารแต่ตอนนี้เราจะมากรอกกันที่สำหรับท่านที่มีสมุดบัญชีธนาคาร เช็คช่องนี้เลย และต่อด้วยช่องที่1ค่ะก่อนจะมาถึงช่องที่1มาดูตรงนี้กันก่อน ให้ใส่ ชื่อหรือว่านามสกุลนะคะ ให้เรียงตามเหมือนกับหน้าสมุดบัญชีธนาคารของเราว่าของเราชื่อมาก่อนหรือว่านามสกุลมาก่อน ให้เขียนตรงนี้อย่างตัวอย่างนามสกุลเขาจะขึ้นก่อนใช่ไหมคะบุญมีเขาก็ใส่ไปเลยทีละช่องนะคะ ตามตัวอักษรต่างๆ และให้เพื่อนๆเว้นไว้ช่องตรงกลาง2ช่อง เว้นให้กับเจ้าหน้าที่ให้ดูว่าแยกจากชื่อและนามสกุลให้ห่างกัน แล้วก็อย่างของคนนี้เขาก็จะกรอกด้วยพิสไหมนะคะ ก็ชื่อเขาจะอยู่ด้านหลังตามหน้าปกสมุดบัญชีของเขา และต่อด้วยช่องที่1 ให้เพื่อนๆเลือกนะคะว่าจะกรอกช่องที่1นะคะ ให้กรอกช่องที่1 หรือจะกรอกช่องที่2สำหรับคนที่กรอกช่องที่2 ก็คือคนที่มีสมุดบัญชีธนาคารอื่นๆ แต่ถ้าท่านที่กรอกช่องที่1 ช่องที่ 1 ตรงนี้นะคะสำหรับท่านที่มีสมุดบัญชีธนาคารที่เป็นของ JP Bank หรือว่า Yucho Ginko นั่นเอง เรามายกตัวอย่างของสำหรับท่านที่มีสมุดบัญชีของ Yucho Ginko ก็ให้ใส่หมายเลขบัญชี หมายเลขบัญชีของยูโจกิงโกะเขาจะให้ใส่แบบ2ช่องนะคะ เดี๋ยวจะมายกตัวอย่างอีกทีนึงว่าเราจะเอาตัวเลขตรงไหนมาใส่ในช่องนี้ อันนี้คือช่องที่1 JP Bank หรือว่ายูโจกิงโกะแต่ช่องที่2 ช่องที่2สำหรับธนาคารอื่นๆ มาดูก่อนเลยว่าใส่อะไรบ้าง ให้ใส่ชื่อธนาคารตรงนี้ค่ะ ใส่ชื่อเต็มเลยนะคะ อย่างตัวอย่างเขาบอกว่าเขามีสมุดบัญชีของ Mitsubishi UFJ ก็ให้ใส่ตรงนี้เลย แล้วเสร็จแล้วเป็นประเภทธนาคารแบบไหน ก็ให้วงกลม อย่างของ UFJ เขาเขียนว่าเป็นประเภทแบบกิงโกก็ให้วงกลมว่ากิงโกเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนึงว่าจะเป็นประเภทธนาคารแบบไหน ให้ไปดูตรงไหน เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้อีกทีนึงตรงนี้ให้ใส่คำอ่าน หากชื่อธนาคารเป็นคันจิ ก็ให้มาใส่คำอ่านตรงนี้ด้วย ต่อด้วยชื่อสาขาค่ะ ใส่ตรงนี้ อย่างตัวอย่างเขาบอกว่าเป็นสาขามิซึเอะนะคะ เป็นคันจิตรงนี้ และใส่คำอ่านตรงนี้ค่ะ และวงกลมเลือกว่าเป็นประเภทไหน อย่างเช่นของตัวอย่างเขาเลือกเป็นชิเต็งก็คือเป็นสาขาย่อย หรือถ้าธนาคารของเราเป็นสาขาใหญ่ก็เลือกฮงเต็งตรงนี้ก็ได้ และเช็คเลือกประเภทของธนาคารค่ะ ว่าเป็นประเภทไหน อย่างด้านบนก็คือเป็นแบบธรรมดาทั่วไป ออมทรัพย์ธรรมดาทั่วไปค่ะ แต่ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่มีเป็นบัญชีกระแสรายวันก็ให้เลือกตรงเช็คถูกข้างล่างเป็นประเภทแบบกระแสรายวัน และเลือกใส่หมายเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แค่นี้เองนะคะสำหรับการกรอกข้อมูลของธนาคารที่เราจะให้ทางเจ้าหน้าที่เขาโอนเงิน 100,000 เยนเข้าให้ สามารถเลือกข้อ 1 หรือข้อ 2 อันใดอันหนึ่งเท่านั้นค่ะ มาต่อช่องข้างล่างช่องตรงนี้กับตรงนี้ให้เลือกอันใดอันหนึ่ง อย่างอันแรกเขาถามว่าเราเคยมีประวัติธนาคารที่เราให้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเคยมีประวัติที่อำเภอหรือว่าเขตเนี่ยโอนเงินเข้าไหม ถ้าเป็นช่องแรกก็คือสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีประวัติที่ทางอำเภอโอนเงินเข้าให้ก็สามารถเช็คถูกตรงนี้ แต่ถ้าท่านไหนเคยมีประวัติว่าทางอำเภอโอนเงินเข้าให้ในบัญชีที่เราแจ้งไปเราก็สามารถเช็คตรงนี้ว่าเคยมีประวัติแล้ว แต่ว่าจะแจ้งว่าเคยมีประวัติอะไรบ้าง ให้แจ้งเขาไว้ด้วย อย่างเช่น ข้อที่ 1 ประวัติแจ้งว่าเคยโอนเกี่ยวกับเรื่องเงินภาษีหรือว่าเงินประกันอะไรต่างๆ ก็ให้เช็คตรงนี้ หรือมีประวัติว่าอย่างข้อ 2 ก็คือ มีประวัติว่าเคยโอนเงินเข้าสำหรับจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรต่างๆ ก็ให้เช็คช่องที่ 2 ตรงนี้ค่ะ หรือถ้าเป็นช่องที่ 3 คือมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องการชำระจ่ายค่าน้ำประปาอะไรต่างๆ หมดแล้วนะคะอันนี้สำหรับการกรอกของแบบฟอร์มในส่วนของทั้งหมดเลย ก็จะเป็นอันนี้ก็คือช่องวิธีการกรอกล่างสุด เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างของหน้าสมุดบัญชีกันค่ะ เพื่อนๆนี่คือตัวอย่างของสมุดบัญชีธนาคาร Yujo Ginko นะคะ หรือว่า JP Bank นั่นเอง เราจะมาดูหน้าตาด้านนอกก็คือจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรามาเปิดดูพลิกหน้าปกนะคะ ด้านในเนี่ยเราจะเจออะไรบ้าง ชื่อก่อนเลย ก่อนอื่นเรามาดูชื่อสมุดบัญชีนะคะ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยให้เราเอามาเติมไว้นี่ค่ะ ชื่อของสมุดบัญชี จะเป็นบัญชีธนาคารทั่วไปหรือว่า JP Bank หรือ Yujo Ginko นะคะ ก็สามารถเอาชื่อเนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้ ชุดแรกตรงนี้นะคะ ให้เราเขียนให้เหมือนกันเลย ตามหน้าปกสมุดบัญชีธนาคาร ให้ใส่ให้ตรง หลังจากนั้นให้เว้น2ช่องตรงนี้ ต่อด้วยชื่อด้านหลังของเราให้เอามาใส่ 1 ตัวอักษรก็คือ 1 ช่องค่ะ ใส่ไว้ตรงนี้ได้เลย ต่อมาหลังจากที่เราใส่ชื่อบัญชีเสร็จเรียบร้อย ให้มาดูตรงนี้ หมายเลขบัญชี ถ้าเป็นธนาคารทั่วไปก็จะมีแค่ชุดเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นธนาคารยูโจกิงโกะ JP Bank จะมี 2 ชุด ชุดแรกให้ใส่ด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เห็นไหมว่าเขาจะใส่เลข1ไว้แล้ว เราก็ต่อด้วยเลข1อีก1ตัว ต่อด้วยเลข9เลย ตรงนี้ตามตัวอย่าง แล้วต่อด้วยเลขคะ เลข6 ต่อด้วยเลข0 เลข0เขามีใส่แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่แล้ว ชุดที่2 หมายเลขบัญชีก็มาใส่เลย ตรงนี้ ก็ต่อด้วยเขียนด้วยเลข2 เลข3 เลข 4 ก็ต่อไปเลยตืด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 จนถึงเลข 1 เห็นไหมคะว่าเลข 1 ตัวสุดท้ายเขาใส่ไว้แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ก็คือใส่ให้ครบทุกตัวที่อยู่ในช่องว่างนั่นเอง แต่ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับเพื่อนๆที่มีสมุดบัญชี JP Bank ทุกคนก็จะรู้จักตู้ ATM ของ JP Bank อยู่ใช่ไหมคะ รู้ไหมคะว่าตู้ ATM JP Bank เนี่ยสามารถที่จะโอนเงินไปที่เมืองไทยได้ด้วยนะคะ ทางศูนย์ของเราก็จะมีบริการทำบัตรโอนเงินไปไทยให้ ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาในกล่องข้อความได้เลยค่ะ แล้วคราวหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าวิธีการทำบัตรโอนเงินไปไทยเนี่ยเขาทำกันยังไง แล้วก็วิธีการใช้ใช้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของหน้าสมุดบัญชีแบบทั่วไปกันเลยค่ะ นี่เป็นตัวอย่างของสมุดบัญชีธนาคารแบบทั่วไป เราจะเห็นได้ว่าสมุดบัญชีของธนาคารแบบทั่วไปเนี่ยเขาจะมีหน้าปกของสมุดบัญชี มีหลากหลายสีมากเลย แล้วก็จะมีชื่อธนาคารอยู่ตรงนี้เราสังเกตนะคะ และด้านหลังก็จะเป็นประเภทของธนาคารว่าเป็นประเภทไหน อย่างตัวอย่างเนี่ยเป็นประเภทแบบกิงโกะเราก็สามารถที่จะวงกลมในแบบฟอร์มได้ว่าเป็นแบบกิงโกะนั่นเองค่ะ และถ้าเปิดหน้าปกของหน้าแรกตรงนี้นะคะ หน้าปกถัดไปก็จะเหมือนกับ หน้าสมุดบัญชีของธนาคาร JP Bank หรือ ยูโจกิงโกะหน้าตาจะคล้ายๆกันแบบนั้นเลยค่ะ มาดูแผ่นที่ 2 กันเลยสำหรับแผ่นแรกที่เรากรอกได้ครบถ้วนทุกอย่างแล้ว เราก็มาดูแผ่นที่ 2 ที่เขาแนบมาให้เรา เพื่อเป็นการยืนยันตัวตน และเอกสารยืนยันในการขอรับเงิน มาดูส่วนแรกกันก่อนส่วนตรงนี้นะคะ เขาให้เรานำเอกสารอะไรมาติดบ้าง ให้เลือกอันใดอันหนึ่งเท่านั้นสำหรับเอกสารที่เป็นของเจ้าบ้านคนเดียวก็พออะไรบ้างก็คือ 1. สำเนาใบขับขี่รถยนต์ของญี่ปุ่นจะเลือกอันนี้ก็ได้ หรือจะเป็นสำเนาบัตร My Number หรือถ้าไม่มีจะใช้เป็นสำเนาบัตรสุขภาพหรือบัตรโฮเก้นของเราก็ได้ หรืออาจจะใช้สำเนาหน้าสมุดเงินเน่งกิ่งที่ได้รับเงินเน่งกิ่งทุกๆเดือนก็ได้ ให้เลือกอันใดอันหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเอามาแปะติดไว้ในส่วนด้านบนตรงนี้ค่ะ ต่อไปส่วนตรงกลางติดอะไรนะคะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆเลือกอันใดอันหนึ่งมีอะไรบ้าง ส่วนตรงกลางเนี่ยให้เรานำสำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารที่เรากรอกในข้อมูลไว้ในแผ่นแรกให้ตรงกันอันใดอันหนึ่ง หรือถ้าไม่มีหน้าสำเนาสมุดบัญชีธนาคารก็ให้ใช้สำเนาบัตร ATM ก็ได้ ให้เลือกอันใดอันหนึ่งถ่ายเอกสารแล้วเอามาแปะติดไว้ตรงส่วนกลางตรงนี้ค่ะ ส่วนสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญนะคะ อ่านให้ละเอียดเขาให้เราเช็คอะไรบ้างนะคะ มันจะมีข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ให้พิจารณายังไง ข้อ 1 เขาแจ้งบอกว่าให้เราตรวจสอบช่องที่กรอกแบบฟอร์มว่าครบถ้วนแล้วหรือยัง ช่องก็คือในแผ่นที่ 1 นะคะ ให้ตรวจสอบให้ครบว่าเรากรอกครบไหม ถ้าครบก็ให้เช็คถูกตรงช่องนั้น ต่อตรวจสอบหมายเลขบัญชีที่เรากรอกกับสำเนาบัตรที่เราติดในแผ่นที่ 2 ตรงนี้เนี่ยตรงกันไหม ก็คือตรวจสอบถ้าถูกต้องและตรงกันก็ให้เช็คข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ตรวจสอบเอกสารที่เราแนบไปถูกต้องครบถ้วนแล้วหรือยัง ตรวจสอบให้ถูกต้องนะคะ ท่อนด้านบนแล้วก็ท่อนด้านกลาง ถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องก็เช็คในข้อ 3 ค่ะ เรียบร้อย ครบถ้วนแผ่นที่ 1 และแผ่นที่ 2 ในการเตรียมเอกสารขอรับเงินแสนเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะนำส่งยังไง เรามาดูกันค่ะ เพื่อนๆกรอกกันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะ หลังจากการกรอกเสร็จเรียบร้อย เตรียมเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้พวกเราหาซองค่ะ ซองที่ทางอำเภอเขาแนบมาด้วยนะคะ จะเป็นซองเปล่า ให้พวกเราเตรียมนี่เลย แผ่นที่ 1 แผ่นที่ 1 เช็คตรวจสอบให้ดีนะคะ ว่าครบถ้วนหรือยังที่เราได้เซ็นไปกรอกไป และแผ่นที่ 2 นี่เลย ที่เราแปะหลักฐานไปนะคะ การยืนยันตัวตนและหลักฐานการขอรับเงิน และตรวจเช็คความถูกต้องว่าครบถ้วนหรือยัง หลังจากนั้นให้พวกเราเตรียมใส่ไว้ในซองตรงนี้เลยค่ะ ซองที่เขาแนบมาด้วยนะคะ แล้วก็ปิดซองเสร็จเรียบร้อยก็หย่อนตู้ไปรษณีย์ได้เลย ทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งไว้แล้วนะคะว่าเขาจะไม่รับเอกสารทางแฟกซ์หรือรับเอกสารทางหน้าเคาน์เตอร์ที่อำเภอ ยกเว้นแต่บุคคลท่านที่ไม่มีสมุดบัญชีธนาคารก็สามารถที่จะไปยื่นเรื่องโดยตรงที่หน้าเคาน์เตอร์ได้ แต่ถ้าพวกเรามีสมุดบัญชีธนาคารแล้ว เอกสารต่างๆ ให้รวบรวมใส่ซองจดหมายแล้ว หย่อนที่ตู้ไปรษณีย์ได้เลยค่ะ